ฮัลโหลสวัสดีครับ ยินดีพบกับมุมมอง Cryptocurrency นะครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เรามาเริ่มกันที่ BTC กันก่อนนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เปิดกราฟ week นะครับ เส้นส้ม ยี่สิบห้า เส้นฟ้า ห้าสิบ เส้นเหลือง หนึ่งร้อย เส้นม่วง สองร้อย นะครับ เราเห็นว่าตอนนี้ก็ BTC ซึ่งเป็นเหรียญ Market Cap ที่ Market เอาเขาเรียกอะไร Market Market Cap ใหญ่สุดนะครับในคริปโต ตอนนี้ก็ได้ทะลุ เอ๊ะ ทำไมมันไม่นิ่ง ได้ทะลุตรงแนวต้านสำคัญแถวๆสัก หกหมื่น ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ หรือประมาณ สองล้านบาทโดยประมาณนะครับ ก็ตอนนี้ก็กำลังจะไปทดสอบที่ หกหมื่นสี่พันแปดร้อยเก้าสิบห้า ของเดิมนะครับ หรือ หกหมื่นห้าพัน โดยเลขกลมๆ เรามาดูสัญญาณอื่นนะครับ อาร์ เอส ไอ เนี่ยกำลังวิ่งเข้าไปแตะถึง Overbought นะครับ หรือซื้อมากไป ตอนนี้อยู่ที่ หกสิบหก นะครับ ก็ไม่แน่นะครับว่างวดนี้มันอาจจะทะลุต้านเดิมตรงนี้ก็ได้นะ คิดว่าเพราะว่าจะด้วยเรื่องข่าวปัจจัยพื้นฐานที่สอดรับกันนะครับ มีการยอมรับการใช้หรือการลงทุนมากขึ้นนะครับ อะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่แต่ดูทรงแล้วทั้งกราฟทั้งพื้นฐานเนี่ยมีความน่าจะเป็นที่จะขยับขึ้นไปได้อีกนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าขึ้นไปเลยหรือว่าย่อลงมาก่อนแล้วค่อยขึ้นนะครับ ทีนี้แนวรับของผมก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เรามาปรับแนวรับกันนิดนึง ล่าสุดเนี่ยที่เราเคยคุยกันที่ประมาณสัก สี่หมื่นแปดพัน อ่า สี่หมื่นหนึ่งพัน เนาะ ก็ขยับมา สี่หมื่นแปดพัน ห้าหมื่นสองพัน ตอนนี้กราฟมันขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะกลายเป็น ห้าหมื่นหกพัน นะครับ ตอนนี้แนวรับ BTC ก็จะขยับมาเป็น ห้าหมื่นหกพัน โดยประมาณนะครับ เพราะงั้นใครที่แบบว่ารับความเสี่ยงได้สูงนะครับ จะทยอยรับที่แนวรับตรงนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยที่ผมตีไว้นะ ก็ได้นะครับ ถ้าถ้าแบบ ถ้าถ้าแบบเรียกว่าไม่อยากรอนานนะครับ ก็ทยอยเป็นไม้เล็กๆไปเรื่อยๆอย่างนี้ก็ได้นะครับ ส่วนถ้าใครจะขายก็ไปลองดูที่แนวต้านเดิมครับ จริงๆตรงนี้ก็ขายได้ หรือจะไปขายที่แนวต้านตรงนู้นหรือจะรอ อาร์ เอส ไอ แบบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ เหมือนสมัยก่อนก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ สำหรับ BTC ต่อมา Ethereum นะครับ คล้ายๆกันเห็นไหม ก็คือไปทดสอบที่แนวต้านแถวๆสัก สามพันเก้าร้อย หรือ สี่พัน โดยประมาณ แล้วก็ตกลงมานะครับ แสดงว่าตรงนี้แนวนี้ค่อนข้างจะแน่นนะครับ เพราะงั้นถ้าเกิดใครอยากจะขายก็ขายโซนตรงนี้หรือโซนแถวๆนี้ก็ได้นะครับ ประมาณสัก สี่พัน สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ อ่า ถ้าหลุดก็ไม่หลุด ถ้าทะลุสิ ถ้าทะลุต่อไปก็จะไปเจอที่ประมาณสัก สี่หกสี่หก แนวตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้าดู อาร์ เอส ไอ เนี่ย โมเมนตัมมันก็อาจจะเป็นไปได้ เพราะตอนนี้มันก็ หกสิบสาม เป็น bullish momentum นะครับ sentiment อ่า ค่อนข้างจะน่าสนใจนะครับ แล้วก็ volume อาจจะไม่ได้ไม่ได้เยอะแบบกระฉูด แต่ว่าก็ไม่ได้ฝ่อลงหรือว่าน้อยลงนะครับ ต่อมา Binance นะครับ BNB BNB เนี่ยอาจจะเขาเรียกว่าแนวต้านอาจจะไม่ทะลุเหมือนกับ สอง เหรียญข้างบนที่มันดูไปจ่อๆแนวต้านที่สำคัญเดิมที่ค่อนข้างสูงนะครับ แต่อย่างไรก็ตามแต่เราก็เห็นแนวต้านตรงนี้นะครับ ที่เป็นแนวที่ค่อนข้างมีความสำคัญ แล้วก็ยังอยู่ในกรอบระหว่างตรงนี้อยู่นะครับ ก็คือ สามเจ็ดศูนย์ ถึง สี่แปดศูนย์ ทีนี้ถ้า BNB มันโมเมนตัมไม่ดีเท่า สอง เหรียญแรกเนี่ย ผมว่าลอง ดูแถวๆสัก สี่ร้อย สามร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ถ้าเป็นแนวรับถ้าเกิดใครไม่รีบนะครับ ส่วนจะขายเนี่ยก็มองตรงนี้ก็ได้ครับ มองที่ ห้าร้อย เนาะ ตรงแถวๆเนี้ย ห้าร้อย สี่แปดศูนย์ ตรงนี้ก็ขายได้หมดนะครับ หรือจะไปลุ้นที่ ห้าสี่ห้า ห้าเก้าห้า ตรงนี้ที่เป็นแนวขายก็ได้เหมือนกัน เพราะว่า เวลาเหรียญส่วนใหญ่มันขึ้นพวก Bitcoin มันก็ขึ้นกันหมดนะครับ แต่เพียงแต่ว่าตรงนี้จะขึ้นไม่ได้แรงเท่าหรือเปล่าก็ บอกไม่ได้นะครับ ต่อมา Ripple นะครับ Ripple ก็ทรงคล้ายๆกับตัว Binance นะครับ ก็คือเห็นเป็น สาม ระดับเนาะ ตรงนี้ระดับหนึ่ง ตรงนี้ระดับหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้อีกระดับหนึ่ง ซึ่งมันก็เหมือนกับจะไม่ผ่านตรงนี้นะครับ ตรงแถวๆ หนึ่งจุดสองสี่ สองห้า นะครับ ก็จะเป็นแนวต้านที่สำคัญแนวหนึ่งนะครับ ใครสนใจอยากจะซื้อก็ผมก็มองที่ หนึ่ง เหรียญนะครับ หรือประมาณสัก อ่า ศูนย์จุดเจ็ดแปด ช่วงนี้นะครับ ก็คือกรอบเนี้ย นะครับ ก็คือถ้าไม่แนวนี้ก็คือหลุดไปที่ ศูนย์จุดเจ็ดแปด เลยนะครับ ส่วนใครอยากจะขายเนี่ย ตรงนี้ค่อนข้างจะเป็นต้านสำคัญ ไปรอลุ้นขายที่ หนึ่งจุดสามห้า หนึ่งจุดสามหก ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดใครมีต้นทุนตรงนี้อยากจะลิงขายบ้างนะครับ ต่อมา Cardano นะครับ Cardano เนี่ยเป็นเหรียญทรงดีนะ เป็นทรงสวยนะครับ คือขึ้นย่อขึ้นย่อขึ้นย่อนะครับ การย่อเนี่ยก็ไม่ทำ low low ใหม่นะครับ อ่า ไม่ ไม่ต่ำกว่า low เดิมตรงนี้ครับ เพราะงั้นตรงจุดนี้ผมว่าสำคัญก็คือโซนแถวๆ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ถึงสอง ถึงสองเหรียญเนี่ยสำคัญ ก็ถ้าเราเอาเมาส์ไปวางนะครับ ตรงนี้ก็คือประมาณสัก หนึ่งจุดเก้าห้าสอง เหรียญนะครับ เพราะงั้นผมมองว่าคือความที่มันขึ้นมาเยอะก็จริงนะครับ แต่ว่ามันก็มีความเสี่ยงเวลาที่มันขึ้นไปเรื่อยๆเยอะๆอย่างนี้นะครับ ถ้าใครอยากจะรับผมแนะนำรับแถวๆเนี่ย หนึ่งจุดเจ็ดห้า ถึงสอง สองแล้วกัน สองจุดศูนย์ศูนย์ เต็มที่นะครับ ส่วนถ้าใครอยากจะขายเนี่ยมันก็ขายได้หลายระดับนะครับ ตั้งแต่ สองจุดสี่หก นะครับ จนถึงประมาณสัก สามจุดหนึ่งศูนย์ สามจุดศูนย์เก้า ตรงแถวๆนี้ก็ขายได้นะครับ ส่วน Solana นะครับ Solana นี่เป็นเหรียญที่ perform สุดๆนะครับ เรียกว่า outperform สุดๆนะครับ outperform ขนาดที่ว่าตัว อาร์ เอส ไอ เนี่ยมันทะลุ ตั้งแต่ เจ็ดสิบ ไปตั้งนานแล้ว ตอนนี้มันก็ยัง เจ็ดสิบ อยู่นะครับ เพียงแต่ว่ามันอ่อนกำลังของความเป็นโมเมนตัมลงนะครับ แล้วมันก็เหมือนเป็น sideway นะครับ ในกรอบที่ถ้าเป็นสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ผมให้เป็นกรอบระหว่าง หนึ่งสามห้า นะครับ จนถึงประมาณสัก หนึ่งเจ็ดห้า มันก็วิ่งอยู่แถวๆนี้นะครับ ก็ไม่ผ่านต้านตรงนี้สักทีนะครับ ถ้าใครคิดว่าเหรียญ Solana โอเค อยากจะถือนะครับ แบ่งทยอยมาถือได้ ผมก็แนะนำโซนที่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ลงไปนะครับ โซนนี้นะ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ เนี่ยน่าสะสมนะครับ โซนขายก็จะเป็นถ้าใครต้นทุนต่ำๆแล้วจะขายตั้งแต่ หนึ่งห้าศูนย์ หรือ หนึ่งเจ็ดสาม เนี่ย โซนสองบรรทัดเนี้ยก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ หรือใครไม่รีบก็จะไปขาย สองหนึ่งศูนย์ สองสี่ห้า สองสี่หก ก็ได้เหมือนกันนะครับ เหรียญต่อไปนะครับ LTC นะครับ หรือ Litecoin ก็เป็นเหรียญที่ ไม่ค่อย perform เท่าไหร่นะครับ ก็เนี่ยชาวบ้านขึ้นกันไปทะลุเส้น ยี่สิบห้า สัปดาห์ไปหมดแล้ว อ่า ตัวเหรียญนี้มันยังแทบไม่ไปไหนเลยนะครับ ก็เพิ่งโผล่หัวขึ้นมาที่แนวเส้น ยี่สิบห้า สัปดาห์นั่นเองนะครับ ซึ่งเนี่ยก็เจอ สาม สูงใหญ่นะครับ ก็คือยอดนี้ยอดนี้ยอดนี้นะครับ เพราะงั้นเรามองกันที่ยอดตรงนี้ก่อนครับ ยอดแรกคือ สองร้อยยี่สิบ นะครับ ดูว่าจะถึงไหมนะครับ ถ้าใครซื้อมาแถวเนี้ย ผมว่าจะลิงขายตรงนี้ก็น่าสนใจเพราะว่าโมเมนตัมมันไม่ค่อยจะไปเท่าไหร่ แม้ว่าตัว volume ตรงนี้ก็จะดูเริ่มเพิ่มกำลังขึ้นก็จริงนะครับ แต่ว่าตัวเขาเรียกว่ามีการ consolidate อยู่ตรงนี้ไม่ค่อยไปไหนเนี่ย ตัว volume visible length นะครับ ก็มีการซื้อขายตรงนี้เป็นหลักนะครับ ก็ไม่แน่ว่าตรงนี้เป็นส่วนสะสมพลังใหญ่ก่อนที่จะขึ้นโป้งหรือเปล่าก็เป็นไปได้นะครับ กรณีแรกคือใครที่รู้สึกชื่นชอบ Litecoin อยากจะมาทยอยเก็บเนี่ยครับ ร้อยยี่สิบ ร้อยห้าสิบ ร้อยเจ็ดสิบห้า ตรงนี้ผมว่าก็ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่นะครับ ก็คือแต่ว่าต้องทำใจว่ามันไม่ได้ outperform แบบ เหรียญที่พูดมาก่อนหน้านี้เท่าไหร่นะครับ ต่อไป Dogecoin นะครับ Dogecoin เนี่ยก็เป็นเหรียญที่อ่า เหมือนกันอะสาม สามยอดนะครับ ยอดนี้ยอดนี้แล้วก็ยอดตรงนี้นะครับ ก็คือยังไม่ทะลุผ่านเส้น ยี่สิบห้า สัปดาห์เลยนะครับ ก็มีความ เขาเรียกว่ากะกะอึดกระอักแบบอึดอัดอยู่ตรงนี้นะครับหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่งแปด กับ ศูนย์จุดสองห้า นะครับ ถ้าอยากได้จริงๆผมมอง ศูนย์จุดหนึ่งห้า ศูนย์จุดหนึ่งแปด น่าสนใจมากกว่านะครับ แล้วก็ไปรอลุ้นขายเนี่ยต้านนี่สำคัญจริงๆ คือไอ้ต้านเส้น ยี่สิบห้า สัปดาห์เนี่ย ศูนย์จุดสองเก้า เนี่ยครับตรงนี้เนาะแล้วก็อีกต้านหนึ่งก็เป็น ศูนย์จุดสามสี่ นะครับ คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Cryptocurrency นะครับ ก็หวังว่าน่าจะได้ไอเดียกันไปสำหรับการเล่นนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าโดยภาพรวมเนี่ยตลาดมันเป็นขาขึ้นจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดเอา ตัวนี้ดูนะ มันจะเป็นเขาเรียกว่า Fear and Greed Index เนี่ยครับ Fear and Greed Index ตอนนี้ของคริปโตก็ล่อไป เจ็ดสิบเก้า แล้ว มันทำให้แบบเขาเรียกอะไร เป็นขาขึ้นอะขาขึ้นแบบสมบูรณ์นะครับ ส่วนถ้ามาดู Coin Market Cap นะครับ ถ้าเรามาเรียง สิบ อันดับเหรียญนะครับ คิดว่าก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่กับสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็เนี่ยมี BTC Ethereum นะครับ Binance Cardano Tether Ripple Solana อ่า Polkadot นะครับ ยู เอส ดี ซี แล้วก็ Dogecoin นะครับ ประมาณนี้ ก็จบกันไปแล้วครับ ก่อนจากกันก็ผมขอรบกวนฝาก คัมภีร์หนีดอยใน ยี่สิบ ชั่วโมงนะครับสำหรับคนที่อยากลงทุนจริงจัง ผมแบ่งเป็น แปด หัวข้อนะครับไม่ว่าจะเป็น Money Management หนึ่ง ชั่วโมง จิตวิทยาการลงทุน หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ พื้นฐาน สี่ หัวข้อย่อยนะครับ เช่น Macroeconomic สาม ชั่วโมง กองทุน สอง ชั่วโมง หุ้น สี่ ชั่วโมงนะครับ ก็จะเป็นพื้นฐานของหุ้นนะครับ ว่า Business Model ต้องดูยังไง ประเมินมูลค่าหุ้นยังไงนะครับ การงบการเงินอย่างง่าย สาม ชั่วโมง แล้วก็หัวข้อที่ สี่ ที่คนชื่นชอบมากที่สุดก็คือกราฟเทคนิคนะครับ ก็จะใช้ ศาสตร์ต่างๆนะครับ ในการจับจังหวะเข้าซื้อนะครับ ก็สุดท้ายจะเป็นกลยุทธ์ส่วนตัวใช้ในการลงทุน ไม่ว่าจะเป็นหุ้นกองทุนทองคำ อี ที เอฟ คริปโตนะครับ ว่าต้องหาแหล่งที่มาได้ยังไงนะครับ ก็ทั้งหมดนี้นะครับ ก็ส่วนราคาชั่วโมงละ สองร้อย บาท ใครอยากเรียนทั้งหมดก็จะเป็น ยี่สิบ ชั่วโมง สี่พัน บาท หรือใครอยากเรียนแค่กราฟเทคนิคก็จะเป็น สี่ ชั่วโมง แปดร้อย บาทนะครับ ใครสนใจก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ ที่ ไลน์ นี้หรือยิง คิว อาร์ Code มาก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วเราพบกันใหม่นะครับในสัปดาห์ถัดไป สวัสดีครับ